ตรงนี้โทนี่วิ่งเข้าสายกดสปรินเลย
วิ่งมาครับหวังจะเข้าไปฆ่าบายดิสแต่เขากด ulti กลับมาครับและดูฟ็อกเอ็นครับอยู่ในตำแหน่งไม่ดีเจอบายดิสเข้าไปฆ่าแทนโอ้แล้วเข้ามาสองคนแบบนี้เสร็จการลุมสามไปเลยฮะเจเนซิสบาร์ไปไม่โดนโทนี่ครับ
อุ้ย ปึ้ม แต่กลายเป็นโดนเองแล้วตรงนี้แอปเปิลโปรเข้ามา
เอาลากมาไอ้ปอสโปครับแต่ว่าบายดิสครับติดริปเปอร์เบสซิ่งครับยังรอดออกไปได้อีเลสพยายามจะยิงคุณเคนทอสครับแต่น้องตีบางบทแต่แต่มีคุณนายบิดเก็บอีเลสเก็บน้องตีแทนแล้วอีเลส
อืม โอ้ ด้วยอะแล้วด้านบนจอวิกหนึ่งต่อสองอยู่แล้วเหมือนจะเอาต่อฮะตอนนี้รำยับเลย
หลำ รับมาครับและใช้นะครับดอกหนึ่งดอกสองครับดอกสามเก็บตัวของมันจะเก็บไปครับและตามต่อไปที่ตัวของเมเปิลครับและเก็บ
โอ้ โอ้
double kill ครับจอมวิกเองดาบหกดอกเอามาเกี่ยวใส่เมเปิลครับและจะ
เหี้ย
warp อดิสเวนเดอร์ใส่ใครดีครับตัวเองเลือดน้อยและดูอีเลสครับกระโดดเข้าไปคุณนายบิดครับใจกล้าห้าวหาญมากๆและใช้โอ้
ปึ้ม
double kill ครับมอนซีจากเจเนซิสบาร์
อสุรเกตจ้องอยู่อะ
เอาครับและมาครับประกบสองหนึ่งแบบนี้โทนี่พยายามจะเข้าไปต่อปั่นครับด้วย Walking Throw และใช้ครับตัวของครับตาปอสวยงามครับแต่ว่าไม่สามารถเบรกการเข้าของฝั่งตรงข้ามได้เสียไปสองเลยฮะแต่ตัวเองครับไม่มีดูดเลือดอะไรด้วยครับตอนนี้ยื้อได้ไหมเข้าไปเปิดแล้วครับสำหรับโทนี่ครับปั่นด้วย
โอ้
Walking Throw ครับแต่ตัวจอมวิกครับดูเหมือนจะรำครับมันจะไม่ไหวเอานั้นแบบนั้นครับเป็นเซนเกตเก็บจอมวิกไปได้เดี๋ยวเอ็นรอนานเกินไปครับแต่ว่ายังกระโดดเก็บตัวมันเซนเกตได้แต่บาโดนสามไปกดดันเลือดหนักๆครับใส่บาซ่าเกมมิ่งและเก็บเพิ่มมาอีกหนึ่งแต่มีกองเกินสำหรับดีฟ็อกเอ็นครับแล้วก็สลาย
ปึ้ม
ให้ตัวของเต๋าครับไม่ทันได้เห็นนะแต่ว่าเขาวิ่งเข้ามาได้เลยครับและมีมอนตีเข้ามาช่วยและใช้ครับบัดดี้คิดมาปั่นครับยื้อได้นานมากครับและเป็นอีเลสครับที่ตายอยู่เลนล่างและด้านบนยื้อกันนานจริงๆครับนั่นคือหนึ่งต่อสองต่อสี่เลยครับ
เอเรสจวกสองที
เอเลสครับกระโดดเข้ามากลางวงกดมาอัพเดฮันเตอร์เล็งไปที่น้องตีก่อนครับเป็นศพแรกครับที่เก็บไป kill ได้ครับแต่ว่าอีเลสก็เลือดเหลือน้อยเช่นกันครับมอนตีกระโดดไปแลกเวนอมครับกับ
โอ้
skill สุดท้ายกับตัวของริกเตอร์แต่ชาเมเปิลครับโดนอยู่ครับ stack กำลังจะเต็มและระเบิดเวลา
เอ้ย
โอ้ไม่ตายอะ
โอ้ย โอ้
โอ
ลุ้นเกินช็อตเมื่อกี้
้ เพราะว่า damage มันน้อยมากแต่ดูเต่าครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับบายดิสครับยิงใส่ตัวของโทนี่ครับกระโดดหนีออกมาครับยังกันป้อมกลางได้หรือเปล่าครับรถยังมีอยู่อีกคันสุดท้ายและพยายามจะยิงรถออกไปครับแล้วก็กันป้อมกลางได้อยู่ฮะบายดิสครับลากไปหาเต่าครับและตัวเองครับกระโดดกลับไปที่เดิมครับและใช้มอฟและเก็บอีเลสก่อนตัวเองจะตายได้ด้วยครับ
ด้านบนโดน ล็อกจอวิกเอาไว้
แต่เต่าครับล็อกใส่จอมวิกครับแต่ตัวของมอนซีครับ damage พอเปล่าครับเต่าครับยังเก็บตัวของจอมวิกไว้ได้อยู่ครับบายดิสบายดิสโซโล่ใส่โทนี่ครับและเรียบร้อยเก็บตัวเปิดเขาได้และข้างล่างครับมอนตียื้อไว้ได้แบบนี้ครับดีฟ็อกเอ็นครับโดนตามติดครับและเต่าครับเหมือนจะไม่ปล่อยให้รอดแต่ว่าเดดเอ็นเบสไปผิดตัวดีฟ็อกเอ็นครับได้ยิงไปแป๊บหนึ่งครับคาแรกชีวิตกับมอนตีไปครับและดูครับไอปอสโปครับเป็น mage ตัวน้อยๆแต่โดนลุมสามมาแบบนี้ครับมีอลิสวิ่งไล่ตามครับเต่าวิ่งครับเดินนำโอ้พยายามจะ spam skill ครับบายดิสก็ยังอยู่ตรงนั้นไอปอสโปดูตรงแล้วไม่น่ารอดครับ
ด้านบน
มาอีกแล้วโอ้โหสปินมาเลยอ่ะฝันฝันยิงยิงยิงป้าบป้าบป้าบฝันยังไม่สามนาทีฆ่าได้เลยครับไม่ติดเคียวไม่ติดริปเปอร์เบสซิ่ง
แทงให้ โอ้แต่ฟิกมาสองตัว
และกระโดดมาครับเข้ากลางวงครับเก็บมาสองครับมอนซีครับถึงก็งงครับมาได้แต่อย่างไร
โดนป้อมสังหารไป มาอีกแล้วครับชาเมเปิล
ใช่ครับ มาอีกแล้วแบบนี้ครับเมเปิลโดนกระแทกเข้าไปกำลังจะตายเป็นโทนี่ที่เก็บคิวได้ครับและเต๋าเมื่อกี้งัดด้วยเรสตาเดียนมาสามครับดูดเลือดมาด้วยคอนเคอร์ได้ยังเอาตัวรอดออกไปแต่โดนจอมบิ๊กตามมาเก็บฮะโฮลี่ไลท์โกดวอล์กครับยังไงดีแสงศักดิ์สิทธิ์กับปีศาจครับแต่ตัวของไอปอโปกดสมัยแล้วครับแต่ช็อกมากลางวงโดยเมเปิลครับและเข้ามาครับแบบว่าจะออกลำบากแต่มีตัวของเต๋าเข้ามาช่วย
โอ้
trade damage และน้องตีกดผู้นายบิดเข้าไปกลางวงแต่เป็นคิวของเมเปิลครับและโตโทนี่ครับเลือดเหลือน้อยมากและมีครับเต๋าเดินเข้ามาหวังว่าจิมเบลครับเข้าไปกดครับสะบัดแล้วเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเต๋าครับกระโดดวิ่งฝ่าป้อมไปเลยฮะ
แต่แต่เพื่อน <laughs> โอ้โห
โอ้ตัวเป็น assassin แต่ทำไมดูเหมือนจะอึดและเขาใช้ช็อคเพื่อ save เพื่อนแอนซิเบนเดอร์ลงมาวงเป็นของใครถามหน่อยครับสมัยแอนซิเบนเดอร์ช็อคโอ้มาหมดครับแต่เกนเมเปิลครับที่ลงไปครับลงไปนอน
ช็อกแล้วอันนี้ของจริง
มาแล้วช็อคแบบนี้ครับโอ้โดนสองก็จริงครับแต่เหมือนว่าจะเพียงพอหรือเปล่าครับวงแอนซิเบนเดอร์ลงมาพร้อมกับวงสมัยครับผู้นายบิดอยู่ไหนยังยิงอยู่ยังตามยังผมอยู่แต่เต๋าเลือดยังเยอะครับและยังค้ำได้โอ้บอกเลยว่าเนี่ยเครดิตดีค้ำและเก่งมากครับเต๋า
แปลกๆ โอ้โห
โอ้แล้วเต๋าไม่ปล่อยให้เหงาครับตัวสุดท้ายเต๋าก็เหมือนจะไม่ปล่อยให้รอดแต่ตัวเองตาย
<laughs> ใจถึงใจถึงพึ่งได้
โอ้ใจถึงได้จริงครับ และเดินมาโอ้ไม่ไม่ออกมากันครับอีเลสครับไม่ไหวจริงครับตอนนี้ตีเพื่อจะจบบ้านแล้วครับสำหรับฝั่งของ Go City เอ คิว Esport ครับชนะบาซ่าเกมมิ่งไป สามศูนย์ ครับ
ภาพมุมซ้ายด้านล่างซัมเมอร์โดนเข้าขึ้นมากดคอนคูเลอร์ก็จริงแต่ว่าลูกหน้าซ้ายฟิกเกอร์ตามมาต่อก็ยังเก็บได้ดีครับทางด้านของแฮปปี้ยัดมาตรงนี้ปอเลนสตาร์กลางโลขึ้นมาชิวๆแต่ว่าซีแบบโผล่ขึ้นมาตรงนี้ยิงมาหนึ่งข้อสองข้อครับซิปโรดิ้งแล้วดูว่าซิปเข้ามาเก็บทางด้านของแฮปปี้ได้เฉยเลยครับสำหรับด้านหลังตรงนี้มีการ
อุ้ยมุมดีฮะ
trade มาถือว่าทำได้สวยคือทาโชจังหวะนี้ลึกเกินไปอะซัมเมอร์ไม่ตามต่อ
ในเรื่องของการปั๊ม damage ครับตัวเฟิร์สวันอยู่ตรงกลางแบบนี้เจจักไถมาไม่โดนใครครับโอเวอร์ชาร์จ
อ้าว จะจะสวนเลยครับแบบนี้ครับโดนชุดใหญ่เต็มๆทางด้านของเจจังแต่ว่ากลางโลกได้ทันทีครับแล้วพยายามที่ยัดตรงนี้จากมาที่เฟิร์สวันแล้วยิงทางตรงแบบนี้ไม่รอดเก็บเฟิร์สวันไปได้อะเหมือนจะได้แบบ
แล้วสวยฮะ
control คืนมาพอสมควรนะแล้วดูหมูหวานโดนแบบนี้เด้งต่อยชุดหนึ่งนูนูทำได้สวยครับในการ
ยิงได้ฮะ
trade มาตรงนี้ครับซัมเมอร์พยายามเข้ามาพะวงอยู่ในการค้ำอยู่ด้านหลังตรงนี้แต่โปรสเบกไม่ต้องสนใจยิงป้อมและยิงคนอย่างเดียวพยายามไล่ trade ตรงนี้เข้ามาเจจังฮะยืนค้ำได้ดีอยู่เสียไปหนึ่งคนนะครับที่คอยมาปั่นป่วนจุกจิกเลนกลางอยู่เสมอแล้วพยายามใส่ซัมเมอร์ตรงนี้เต็มเต็มมาชุดใหญ่แล้วดูครับอีสราดิวตรงนี้อมเข้ามารวมถึงซิปโรลลิ่งดิกกิ้งเข้ามาเลงลาโซนด้านหลังก็ทำให้โซนของหมูหวานค่อนข้างแตกคนที่คลายออกมาครับเหมือนจะไม่ไหวเลยครับแฮปปี้ที่เกิดขึ้นมาด้วยชีวิตที่สองของตัวเองนูนูพยายามโซนด้วยทุก
จะตายหรือเปล่าครับ
skill ทุกอย่างครับโดนแคนลัปเตอร์ก็จริงแต่ว่ายังไม่ตายหมูหวานกลายเป็นคนที่ตายหน้าบ้านเองมากกว่าตอนนี้เสียไปถึงสามคนด้วยกันทางฝั่งของทารอนอีสปอร์ต
โอ้โห
ด้านนี้ปาดมาแบบเซอร์ไพรส์เดเบสใส่โอไฟเต็มๆแต่ว่ากดคอนคิวเลอร์ฮะยังยืนได้อยู่หวดและฟาดฟันมาทุกอย่างแต่ว่าหลังตรงนี้มันเหมือนจะไม่ไหวอยู่แล้วซัมเมอร์ยัดแบบนี้ยอม trade ชีวิตตัวเองพยายามที่จะไล่เข้ามาเกือบได้แต่ว่าสุดท้ายตรงนี้ไม่ได้กลายเป็นคิวเดนของเฟิร์สฟันที่ถูกเก็บไปฮะ
Untouchable โอ้โห แต่ว่าเหมือนจะยังไม่มีการจ่าย damage เพิ่มเติม แล้วบีบ บีบ
ได้ไหม
บีบ ยัดมาใส่เซเนียลโฮลี่ทันเดอร์เด้งกระโดดหนีติดริปเปอร์เบซิ่งแต่ว่าตามยันป้อมมาโอเวอร์ไฟ
อุ้ย แบบนี้จุดที่มันเข้ามาตึงๆตรงนี้ลงมาชุดใหญ่คนที่โดน burst ตายคือดับเบิลโอเซเว่นเซเว่นเอ็กจากแฮปปี้อะ
ในเรื่องการ gank ทารอนทำได้เหนือกว่าครับ
หายตัวมาแบบนี้โดนไซเลนลองของเจแจ็คแกอ่านเกมขาดจริงๆแล้วดูพยายามเข้ามา
อิเซนดิว
burst ตรงนี้เกือบได้นะของเฟิร์สวันจ่าย skill สุดท้ายครับหากับระยะตรงนี้ไม่ถึงอะ tower ตรงนี้กำลังจะแตกแต่ว่ายอมรับจริงๆว่ายังไงก็ต้องไปอะทั้งคนทั้งป้อมเลยฮะเป็นวอร์ดเคลื่อนที่แฮปปี้กลางปีกแล้วตรงนี้โถมเหยียบสามมาหายเลยแต่ว่าโอซูเอ็กรวมถึงจังหวะต่อเนื่องตรงนี้ไปสามคนติดๆของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนูนูเหมือนจะรอดแต่ว่าสุดท้ายเหมือนดูอาการแล้วจะไม่รอดอยู่ดีครับตายถึงสี่คนด้วยกัน
รอเหยียบแฮปปี้โอ้แล้วสวย
ทุกอย่างโดนแช่มาโดนหลอดเลือดกำลังจะหมดนะแต่ว่ายัง wave walking ฮะตามเข้ามาจี้มาตรงนี้ติดๆโอ้ไฟครับขอ jam fight ตรงนี้ด้วยเลือกเข้ามาแต่ว่า flicker ตรงนี้เฟิร์สบัตเก็บไม่ได้ก่อนนะเยสเลดิวเหมือนจะไม่รอดนะครับเข้าที่ควรตรงนี้ซัมเมอร์ต้อง flicker ถอยมาก่อนแต่ว่าเป็นโอไฟครับที่หัวออกที่แกมากกว่าครับจี้มาตรงนี้ทิปเปิลทีพร้อมบอสซัมไล่จี้มาทีหนึ่งแต่ว่า flicker เหมือนจะไม่รอดครับจี้มาตรงนี้มาติดๆคู่คู่เดิมเอา ดาบสุดท้ายมันไม่ถึงระยะ
ฟันใส่โอเวอร์ไฟไม่ถึงครับทั้งๆที่เขาไม่มี untouchable ด้วยแต่ว่ามาตัดบูบัฟตรงนี้ได้เสียงเคอร์เด้งเข้ามาใส่นูนูแล้วกลายเป็นว่าจังหวะนั้นต้องยอมปล่อยนะครับ
มาแต่ว่ามันไม่ได้บังอะไรนูๆมากเท่าไหร่ด้วยครับเราร่วมมาตรงนี้รับชุดใหญ่มาเต็มเต็มซัมเมอร์เข้ามาตรงนี้เป็น fight ที่รวมกันถึงห้าคนนะไหลกันมาต่อ trade มาต่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตบุกลุกหนักเลยทีเดียวแต่ว่าโอ้ไฟพยายามเล่นด้วยด้วยความอึดของตัวเองตรงนี้ยังไปไหนจากวงไม่ได้แต่ว่ายื้อได้อยู่นานนะแฮปปี้พยายามเข้ามาอยู่ด้านหลังแต่ว่าเหมือนติดอยู่ในนี้แบบมุมตรงนี้วินชิปออกได้ก็จริงแต่ว่าเสียริเวอร์เบสิงซันไนตรงนี้เลยไปนิด
เดนเบส กันครับ
ได้ตรงนี้เหยียบพักเข้ามาแต่จังหวะนี้ไม่รอด shutdown โดยตาหน้าของโพสวันยังต่อตรงนี้ซัมเมอร์ตรงนี้จะแมนด้วยเอลใส่มารับ damage ของทอร์นาโดเต็มๆแต่ว่าตัวเองยังไหวอยู่ตรงนี้เกี่ยวเข้ามาครับปิดงานได้สวยสำหรับตาหน้าของคิกซิงโอ้ฝ่ายเกี่ยวโซนด้านหลังอยู่แต่ว่าเขามาเยอะแบบนี้ก็ต้องยอม
รวบ
trade จริงๆอะเอาตัวรอดได้ค่อนข้างที่จะดีกว่าโอไฟเป็นคนที่โดนเองแบบนี้รวบถึงสองด้วยกันติดหมูหวานมาตรงนี้ยังไม่จบครับไหลไปถึงสองตัวอย่างสวยงามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำได้ไปตรงกลางกับคีปด้านบนเอาแล้วครับโอไฟเล่นกับซัมเมอร์เดเบสปักตรงนี้มาตรงๆเพื่อนแทงอยู่เพื่อนแทงอยู่ซัมเมอร์ตรงนี้ไหวไหมยังอื่นได้อยู่แล้วสวนทางด้านของฮักตรงนี้เก็บมาได้ครับแล้วยังไม่จบได้ฟอร์มตรงนี้เหยียบหมูหวานเข้ามาเต็มๆได้มาอีกหนึ่งครับไล่จากด้านหลังเจจักตายไปเช่นเดียวกันเหลือแค่สองคนเท่านั้นอันนี้เมคิวไปแล้วของตำรวจเซเว่นเอ็กเราไล่มาตรงนี้โอไฟพยายามเคลียร์
สอง เฟิร์สบอลครับ
wave ตรงนี้ดิมเข้ามามาออฟฟอสแต่การยื้อตรงนี้มันไม่ได้นานอะไรเท่าที่ควรนะสุดท้ายแล้วกลายเป็นเอสที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเก็บมาได้แล้วปิดเกมขึ้นนำไปได้สองต่อหนึ่งเกมอะ
สองต่อหนึ่งเกมที่แสนสำคัญ โอไฟกดทุกอย่างครับว่าหลอกกอตรงนี้ไหลไปแต่ว่าจะเอาให้ตายครับนูนูเกี่ยวไว้นอกไปตรงนี้หมุนมาอีกหนึ่งครั้งได้หรือเปล่าตัวเองรับ
โอ้นูนู
damage ป้อมไปหนักหนาสุดท้าย trade ได้แล้ว warp กลับทันทีครับ
กลับไม่ได้ กลับไม่ได้หรือเปล่าจังหวะนี้เฟิร์สวันโดนไล่เข้ามาสเกตโปรเทคชั่นทำลายก็จริงออนไลน์ก็จริงแต่ว่าตรงนี้ยังยื้อยังยื้อได้นานอยู่พอไม่มีพุ่มกลายเป็นแฮปปี้เหมือนจะพยายามที่จะโดน
ไม่มีพุ่ม
trade กลับมาล่างเดิมตรงนี้ซัมเมอร์เก็บได้ทันกับการไล่มาต่อแต่ว่าฮักเลือดไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ครับกดไทยเอาไลท์มาจ่ายมาตรงนี้สปินิสเกอร์เก็บมาได้ด้วยฮะสองตัวนี้ยื้ออยู่นานไปโฟกัสตัวของเฟิร์สวันค่อนข้างหนัก trade ได้แต่ว่าแรกจังหวะนี้ไม่คุ้มค่าเลยฮะด้านนี้วอลวอเตอร์แล้วฟิกเกอร์มาอุ้ยเกือบโดน
ตามมารับครับ
stun แต่ว่าดับโอเซฟเอ็กตัวนี้โดนดักอยู่วะชุดเดียวยังไม่ตายฟิกเกอร์ออกมาที่สวยแต่ว่าแฮปปี้เหมือนจะหลุดมุมตรงนี้โดนวอเตอร์สปิริตครับไล่ตามเข้ามาชุดนี้เหมือนจะไม่รอดแล้วเป็นดับโอเซฟเอ็กตามมาปิดบัญชีตรงนี้เก็บงานได้สวยเช่นเดียวกับมาต้าของเจจัก
ไม่ครับ
ระยะตรงนี้พุ่งใส่เหมือนเป็นเซลเซลเรียก skill ของฮักแล้วดูด้านหลังตรงนี้คนก็สิบเราหายกับเวนอมตรงนี้พยายามที่จะดึงเกี่ยวเข้ามาใส่โอเวอร์ไฟอะต้องกด
โอ้โห
skill ทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอดมาเกิดใส่เข้ามาเล่นโซนเล่นระยะเข้ามาถือว่าซิกโอ้โหแล้วหายเลยรูน่าแชมเปี้ยนตรงนี้ปิดจังหวะสุดท้ายดับเบิลโอเซเว่นเอ็กปัดแบดมาแล้วเก็บมาจังหวะนี้อย่างต่อเนื่องโอ้ไปก็ไม่ได้เคลียร์ creep ไม่ได้พยายามที่จะได้ตีอะไรเลยครับดูครับคาโมเกมมิ่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแกได้คาป้อมแบบนี้เลยสับตรงนูนูนะพยายามที่จะเก็บฮักให้ได้จังหวะนี้ไม่ได้ก็เก็บบ้านได้ครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตชนะไปได้ในซีรีส์นี้สามต่อหนึ่งเกมอะ
โอ้โห